สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญปลดหนี้นะครับ พุทธศิลป์นะครับรุ่นแรกนะครับผม ของวัดแคนะครับผม รุ่นนี้พิธีพุทธาภิเษกเดียวกับวัดจุฬามณีนะครับหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีให้การอุปถัมภ์นะครับผม เนื้อนี้เป็นเนื้อ นะครับบอลนะครับ อาบเงิน ลมซาตินลงยาแดงสวยสดงดงาม ท้าวเวสสุวรรณนั่นก็เป็นจตุโลกบาลที่จตุโลกบาลนะครับที่มีสินทรัพย์มากมาย นะครับผมคนจีนเรียกใจชิงเอียะโดยเฉพาะยิ่งยุคนี้นะครับ ผู้รู้ทางจิตวิญญาณบอกว่าท่านลงมาช่วยมนุษย์เพราะว่าเหตุผล2ประการนะครับประการแรกก็คือ ท่านได้รับบัตเจ็ตสินทรัพย์มากมายมานะครับที่จะมาช่วยประชาชนช่วยคนที่นับถือท่านประการที่2ก็คือช่วงนี้จะมีภัยพิบัติรุนแรงเกิดขึ้นเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นโรคระบาด น้ำท่วมภัยสงครามนะครับสารพัดนะครับผมภัยพิบัติจากธรรมชาติต่างๆ ถ้าใครบูชาท่านก็จะช่วยนะครับในเรื่องของปลดหนี้ปลดสิน เรื่องของสินทรัพย์มากมีนะครับ บูชาท้าวเวสสุวรรณก็เป็น นะครับวัตถุมงคลที่ช่วย ภูตผีปีศาจเกรงกลัวนะครับ กันภัยให้โชคลาภแก้อาถรรพ์นะครับ ลมเพลมพัดต่างๆนะครับ บูชาติดตัวไว้นะครับสำหรับคนที่ นะครับกลัวผีนะครับท่านก็ ภูตผีปีศาจเกรงกลัวท่านพอ บูชาวัตถุมงคลท่านติดตัวก็ นะครับจะไม่มีพวกภูตผีปีศาจมารังควานนะครับด้านหลังก็เป็น อย่างนี้นะฮะ ทางซ้ายเป็นโค้ดเหลง นะครับทางขวาก็จะมีหมายเลขนัมเบอร์ นะครับ สวยนะครับ คนที่ชอบสไตล์เงินซาติน นะครับตรงนี้ก็จะเบากว่าราคาเบากว่าเนื่องจากเป็นการอาบเงิน ชุบเงินนั่นเองนะครับเบากว่าเป็นเงินแท้ๆ แต่สวยเท่ากัน นะครับนี่มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ ท้าวเวสสุวรรณโณจตุมาราชิกาปลดหนี้ วัดแค ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านก็เป็น มหาเทพนะครับที่ปรากฏตามความเชื่อทั้งศาสนาพราหมณ์และก็ศาสนาพุทธ พ่อแม่ครูอาจารย์ของเรานะครับหลายท่านเคยกล่าวถึงท่านไว้ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นะครับเราบอกอดีตการท่านเป็นญาติกับ นะครับ กับ ท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณก็จะมาหาบ่อยนะครับผมอีกองค์นึงคือหลวงตามาก็บอกว่า ท้าวเวสสุวรรณท่านเป็นตำแหน่งในปัจจุบันนะครับก็ผัดกันมาเป็นนะครับท่านเป็นอริยบุคคลชั้นโสดาบันตอนนี้อยู่ในชั้นพรหมนะครับผมแล้วก็มีหน้าที่ ที่เป็นจตุโลกบาลอีกตำแหน่งด้วยนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ